โอ้อัด สุดยอดโอ้ย ดอกใหญ่ อึ๊บ เออ ดอกงาม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เขาป่า น้ำบานนะครับผมเป็นป่าอยู่กับบ้านนี่แหละเพราะปกติก็บ่บ่ค่อยได้เข้าหาอยู่แล้วครับ ป่าแถวบ้านก็ส่วนมากก็จะเดินทางเนาะ ไปนั่นแน่ไปนี่แน่ไปอุบลแน่ไปศรีสะเกษแน่นะครับผม มันอีกเลยมีโอกาสก็เลย อยู่บ้านว่างๆก็เลยมารอหาเนาะครับผมว่าเห็ด เพิ่งเขาออกผมเลยมารอเบิ่งเห็ดตับเต่านะพี่น้อง เพื่อเขาออกพี่น้อง ก็เลยมารอเบิ่งนะครับป่าผมก็จะมารอแต่บ่อนที่ ผมเคยหานะครับบ่อนที่เขาเคยออกว่าสิมีบ่มีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมมีมีป่ะพี่น้องลุ้นกันครับ ป่าแถวนี้ที่ผมเคย ที่เขาเคยออกนะพี่น้อง แต่บางที่หมู่เพิ่นช่วงนี้เห็ดเพิ่งหวานเขาออกหลายเนาะ หมู่เขาอาจจะมาเคลียร์ เขาก็ต้องแนมเห็นอยู่แล้วเพราะว่าเห็ดตับเต่าเนี่ยเขาดอกใหญ่พี่น้อง ก็จะดอกใหญ่กว่าเห็ดแนวอื่น มันเป็นที่สะดุดตานะเพราะเขาแนมมาเขาก็เห็นเลย แถวนี้เขาเคยออกนะเห็ดตับเต่าเคยออก ขึ้นมิดแต่เนาะพี่น้อง จิลี แถวนี้เห็ดตับเต่าเคยออกนะ แถวมูนี่ครับ โอ้นี่ดีนะ เจอสองดอกพี่น้อง เจอสองดอกโอ้แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ด้วยครับ ดอกนึง ดอก เห็ดตับเต่าด้วยครับผม อีดอกนึง ตัวนี้ดอกหน่อยด้วยครับดอกข้าวบัวใหญ่ปานใด เดี๋ยวไปลุ้นดีครับผม นี่ก็ดอกนึง โอ้แต่ดอกบ่ค่อย บ่ค่อยงามปานใดเด้อครับ เนี่ยผมโดนแมงเขาแทะไปแล้ว แต่ก็กินได้เด้อครับผม ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะออกตามชายชายป่าแถวนี้เด้อครับ ทุกครั้งที่ฝนตกเด้อครับฝนฝนตกปุ๊บประมาณสี่ห้ามื้อเขาจะออกเลย เห็ดตับเต่า แต่รอบนี้ เขาออกลายมือแต่ผมบ่ได้มาเบิ่งสงสัยอาจจะมีคนคนเก็บไปแล้วนะครับผม นี่ที่เหลือนี่น่าจะ เขาบ่เห็น ก็เลยเหลือไว้ เดี๋ยวไปลุ้นวันใหม่นะครับ เที่ยวนี้เขาก็ออกนะครับ ถ้าเป็นปะนี่นะถ้าคนยางหาเห็ดผึ่งนี่เขาเขาเห็นอยู่แล้ว ว่าเห็ดผึ่งหวานเขาออกหลายครับช่วงนี้โอ้นี่ดอกนึง นี่ นี่ก็ดอกนึงครับ โดนโดนแมงแทะนะครับผม โดนไอ้บวกกระบงกือนะครับเขาชอบกิน นี่ครับ ดอกนึง ดอกนี้ทรงใหญ่ด้วยครับผม ตัวนี้ดอก เกือบใหญ่ ปกติเขาที่ใหญ่เด็กกว่านี้นะครับผมเห็ดตับเต่าเนี่ย นี่ถือว่าหน่อยอยู่ครับ แล้วนี่เมื่อก่อนนี่เขาก็ออกด้วยครับผม ผมเคยมาเก็บออกย่างลายเลย แต่ช่วงหลังๆมานี่บ่บ่เห็นมีเลยครับบ่เห็นออกเลย ในป่านี่ ดอกเดียวก็บ่เห็น แต่ก่อนนี่มาเก็บหลายแห่งพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่เห็นสักดอก หรือว่าเขามาเก็บไปแล้วก็บ่รู้กัน ถ้าเขามาเก็บเขาต้องมันต้องมีหลงมีเหลือนะครับอันนี้บ่แบบแบบบ่มีหลงมีเหลือเลย แถวนี้ครับนี่เคยออก บอลหนึ่งพี่น้อง บอลนี้เคยออกนะครับผมดอกกำลังงามเลย เห็ดตับเต่านะครับตะกี้ผมเก็บ สี่ห้าดอกนี้ ผมว่าทิ้งหมดเลยเด้อครับผมเอาไปเป็นเชื้อ เพราะว่ามันมีห้อยแบบดอกเขาบ่ค่อยใหญ่เลยห้อย กระบอกกือเขาเถะผมก็เลยบอกมานะครับเดี๋ยวเขามองมันนี่พี่น้อง ดอกงามๆครับผม โอ้ ตัวนี้ดอกงาม นี่ครับ ตัวนี้ยังพอใหญ่ด้วยครับอาจจะมีใหญ่กว่านี้ด้วยครับผม เจอแล้วพี่น้อง ถ้าผีกับมีด้วยครับ กำลังบาน นี่ครับผม โอ้ดอกหนึ่ง ครับดอกหนึ่งอยู่ทั้งพุ่น ขาตันเลยพี่น้อง สองดอกเอ้ย นี่ครับผม ตัดขานะ ครับนี่เขากำลังปล่อยเฉียวเต็มเลย ดอกหน่อยนี่ก็มีด้วยครับผม แต่ดอกหน่อยบ่เอาไปนะครับเอาไว้นี่แหละ เอาเอาปล่อยไว้นี่แหละบางทีเขาอาจจะให้เขาแก่อยู่นี่ครับเดี๋ยวให้เขาเป็นเชื้อครั้งต่อไป เดี๋ยวดอกพุนครับ ดอกพุนทรงทรงใหญ่อยู่ ดอก เออ ดอกใหญ่ครับผม โอ้ มีดคือบ่ค่อยเข้าซะเนาะ ขาตันๆพี่น้อง เจอแล้วดอกหนึ่งพี่น้องอู้ดอกนี้ใหญ่ครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้อง ดอกนี้ไหม ดอกนี้ก็ส่งใหญ่เลย เสียดายครับบ่อนที่ผมเคยเก็บทุกปีทุกปี น้ำท่วมบ่ยอมลดเลย ดอกนี้ไงครับผม ปาด สุดยอดโอ้ย ดอกใหญ่เลยครับ ใหญ่เวอร์ นี่อีกดอกนี้ก็ใหญ่กันพี่น้องนี่ปื๊ด ใหญ่ครับ ใหญ่เบลือบลาเลยครับผม อู้ยังใหญ่เลย ดอกเดียวเกือบเต็มตะกร้า ดอกนี้บ่คันใหญ่ นี่ครับ เห็ดตับเต่าเขาจะชอบออกใน ป่าลักษณะแบบนี้เด้อครับผม แต่ผมบ่รู้ว่าเป็นต้นหยังเด้อครับ เนี่ยแล้วก็จะเป็นแบบริมหนองนะครับผม ต้นที่เป็นริมหนองแต่ว่าน้ำเขาเขาเริ่มแห้งไปแล้วแหละ เนี่ยครับ พูดดอกหนึ่งพี่น้องเจอแล้วคุณ ครับอยู่ไกลคุณ นี่ครับ เจอดอกนึงแล้ว ป่าพี่น้องไปเก็บกันครับ ถ้าผม หาเห็ดแถวบ้านผมก็จะหานี่ครับพี่น้องนี่ เห็ดตับเต่าเลยครับถ้าผมหาแถวบ้านนะ ก็อยากหาเห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดไข่ด้วยครับผม เพราะว่าเห็ดตับเต่าเนี่ยผมจะรู้จุดบ่อนเขาออก เห็ดตับเต่าเขาเคยออกบ่อนไหนเขาออกบ่อนนั้นด้วยครับ เดี๋ยวที่รอมาอีกจักหน่อยนะครับผม หอนแห้งพี่น้องอากาศยังเย็นหอนเขาอีก ฝนกับบ่ตกนะครับลายมือละ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ บ่รู้ว่าสิไปโผล่อยู่จังหวัดใดนะครับผม <laughs> ถ้าลุ้นเบิ่ง นี่ก็ไปเก็บเห็ดผึ่งนะครับแถวบ้านป่า ทางเขตอำเภอกระสังนะครับผม ฮ้อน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  ลุ้นกันเรื่อยๆนะครับผม พี่น้องก็คือสิได้ซ้ำนี่แหละครับเห็ด ว่ามือเสาก็ไป หาเห็ดมาแต่เสามือด้วยกัน รู้สึกว่า ร่างกายอยากพักผ่อนเลยพี่น้อง เห็ดก็ได้หลายดอกด้วยครับผมเพราะว่าเขาดอกแง่เนาะเห็ดตับเต่าเขาดอกแง่ ที่ผมได้แรกๆอ่ะสี่ห้าดอกเพราะว่าเพราะว่าทิ้งแล้ว ก็ทิ้งไว้ในป่าบอกให้ไว้เขาเป็นเชื้อ ก็เลยเอามาแค่นี้ครับผมเอาที่มาเก็บอยู่อยู่ป่านี่แหละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ